มาครั้งเนี้ยผมเอาจริงละ เอายิงยิงดิยิงดิเอา สวัสดีครับพบกับรายการ whyโจ๋ นะครับอยู่กับผมเวยวันนี้ผมจะมา review เกมเกมหนึ่งครับที่ฮิตมากเลยนะครับตอนนี้ซึ่งเกมนั้นมีชื่อว่า Valorant ซึ่งตัวเกมอ่ะเป็นระบบ FPS ที่ผสมผสานระหว่าง Counter Strike และ Overwatch จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
Valorant เป็นเกมยิงเชิงกลยุทธ์หรือ Technical Shooter ชิ้นล่าสุดของค่าย Riot Games ซึ่งหากจะให้เปรียบเทียบกันแบบตรงๆแล้วก็เกมนี้เป็นเหมือนเกมลูกผสมระหว่าง Counter Strike และ Overwatch โดยรูปแบบการเล่นจะเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้เล่น 2 ทีมแบบ 5 ต่อ 5 และที่สำคัญที่สุดก็คือเกมนี้ให้เล่นฟรีด้วยครับ ในการเล่นนั้นผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นทั้ง 2 ฝ่าย ทั้งฝ่ายบุกและฝ่ายป้องกันโดยมีเป้าหมายอยู่ที่การโจมตีหรือว่าการป้องกันจุดวางระเบิด เรียกได้ว่าเป็นการเล่นแบบมาตรฐานในแบบของ CSGO นั่นเอง จุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ของ Valorant นั่นก็คือ Agent หรือตัวละครภายในเกมครับ ซึ่งมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปแบบชัดเจน ในด้านของการออกแบบเนี่ย ทุกตัวละครถูกออกแบบมาอย่างดีสมชื่อทีมงาน Riot Games แน่นอนครับ ในส่วนของการนำเสนอในส่วนอื่นๆ อย่างเช่นหน้าจอเมนู หรือว่า UI ที่ถูกออกแบบมาโดยเน้นไปที่ความเรียบง่าย และที่สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือคำอธิบายต่างๆเนี่ยยังเป็นภาษาไทยอีกด้วยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ แล้วผมจะพามาดูตัวที่ผมเล่น ตัวนั้นก็คือ Brimstone มีทั้งหมด 4 skill นะครับ skill ที่ 1 กดตัว C นะครับ จะทำให้ reload ไวขึ้น ยิงเร็วขึ้น ครับตอนนี้เราก็ยังไม่มีตังค์นะครับ เราก็ต้องมาซื้อปืนพกแบบกลไว้ก่อน แล้วก็ซื้อเกราะเอาไว้เพราะว่าแบบกันตายไวครับเราจะวิ่งเข้าฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ผมจะเล่นให้ทุกคนดู
เฮ้ยได้ข่าวเราไปแอบซุ่มซ้อมมาแล้วนี่ไม่เก่งได้ไง
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นครับ อีก5วิเกมเริ่ม ไอ้สีฟ้าๆอันนี้ก็คือ ultimate ครับ
สีดำไม่ใช่เหรอเว้ย
โอ้โห มาถึงตายเลย เอาปืนถูกๆไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ซื้อเกราะ นี่ครับ skill E เป็นการเลือกแผนที่จะวาง smoke ไว้ว่าจะเอาจุดไหนบ้างครับปาลงไปเลย โอ้เอฟเฟกต์ดีมากเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เป็นไงเฮ้ยนี่เฝ้าระเบิดมันไว้ก็พอไม่มันวางระเบิดได้ถ้าถึงเวลาที่กำหนดไว้ทีมผมก็ชนะนะครับเหลือ50กว่าวิแล้ว เราต้องเฝ้าระเบิดไว้ดีๆนะครับโอ้ขี้เกียจเฝ้าแล้ว เฮ้ย มันวางระเบิดได้ไงวะโอ้ไม่คิดว่าจะมีคนมาวิ่งตามเพื่อนไปเดี๋ยวก็เจอว่ามันวางไหนโอ้โหไม่ทันยังไงก็แพ้แล้ววิ่งหนีกัน นี่นะครับถ้าโดนอันนี้ไปก็คือแมตช์ใหม่ผมก็ต้องนั่งซื้อปืนใหม่เหมือนเดิมครับตอนนี้เราก็ซื้อ skill เอาไว้ซื้อเกราะ 1,000 ตังค์เกือบหมดตูดเกือบหมดตูด วิธีเก็บตังค์ในเกมนี้ก็คือการฆ่านะครับวิ่งมาดีวิ่งมาดีวิ่งมาดี เฮ้ยแม่งอยู่ไหนกันหมดวะ ตายหาไปตายหาไป โอ้โหวางระเบิดอีกแล้วตอนนี้เราก็เฝ้าให้เพื่อนแบบกู้ได้นะครับ กู้สำเร็จเราก็ทำการวางไว้ตรงตำแหน่งเดิมๆไว้นะครับเผื่อมันบุกมาเข้า A เก็บ ulti เลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ulti ให้ทุกคนดูนะครับ เอามาดีมาดีมาดี อุ้ยอุ้ยโอ้โห รอบนี้ก็เอา Gatling ดีกว่าปืนเฟี้ยว โอ้
เฟี้ยว
เดี๋ยวเจอเปิดโปรลูกซองเฮ้ยเฮ้ยเหลือเราอ่ะไม่รู้แล้วกูวางมั่วไปก่อน เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอุ้ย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 เข้าหัวเปล่าวะไม่เข้าแต่ชนะอยู่เจอผมฉายแสงเข้าไปสว่างจ้า อ้าวนี่ทางตัน แม่งวิ่งไปทางอื่นก็ได้ เราเล่นเราก็ต้องดูแมปดีๆนะครับเผื่อเพื่อนเราเจอศัตรูตรงไหนแล้วตายตรงไหนเราจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่จุดไหน
Surprise, motherfucker.
วางโอ้โหแอบเนียนจัดเลยเอาปืนลูกน้อง Gatling มาก็ได้
ปืนลูกน้องแกลิงนี่เป็นยังไง
ก็คล้ายๆ Gatling ครับอย่าถามเยอะผมก็ไม่รู้ อ๋อยิงยิงดิยิงดิเอา เฮ้ยมึงงงเหรอ รอบนี้เล่น snipe โชว์เด็กเข้าไปแล้วกันโชว์โง่อุ้ยอุ้ยเฮียลำแสงไอสัตว์เกือบตายเนี่ยครับ ultimate ของเราก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ โชว์โง่ ทางที่ดีก็เล่น snipe ก็อย่าเดินที่เยียแบบนี้นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เปิดดิเปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้กูมึงเมื่อกี้มึงฆ่ากูเหรอเฮ้ยเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับรอบนี้ผมต้องเป็นคนวางระเบิดแล้วระเบิดอยู่ที่ใครวะมึงเหรอเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้เห็นแล้วสลดใจ ว่าหลังเข้านะ นี่มึงยิงท้าทายใครเฮ้ย เฮ้ยอู้กันมั่วกันมั่วตาย
แล้วเก็บปืนคนอื่นได้ปะเก็บนะ
เก็บได้โอ้โหไม่น่าทักเลย เฮ้ย โอ้ ตายอีกแล้วใคร13ก่อนชนะเลยครับมาครั้งเนี้ยผมเอาจริงละ
ไหนบอกมันโชว์โปรไง
เนี่ยนะเดี๋ยวครั้งเนี้ยโชว์จะชนะให้ดูวิ่งเข้าทางเดิมเลยตอนนี้ก็รอวางสโมก ปล่อยตอนแรกกูตายตรงนี้เหี้ย เข้ามาดีเข้ามาดี ไปแพ้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Valorant ส่วนตัวผมให้3คะแนนครับตัวกูเนี่ยกากชิบหายก็คะแนนจริงๆก็10เต็ม10นะครับเพราะกราฟิกอะไรทุกอย่างดีสวยสวยเลิศเลอ perfect ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วถ้าคลิปหน้าอยากให้พวกผมทำอะไรก็เม้นบอกมาใต้คลิปเลยนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ทาง S19 เรามีบัตร True Money มาแจกทั้งหมด 3 รางวัล รางวัลละ 150 บาท เพียงเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทางทีมงานจะสุ่มแจกรางวัล โดยจะประกาศผลในวันที่ 30 กรกฎาคม 2563 @Facebook S19